ค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ อันนี้ให้ดูเนาะ ให้ดูขวดน้ำหอม นี่ สะสมไว้ค่ะ สะสมไว้ตั้งนานแล้วเนี่ย เนี่ย ขวดน้ำหอมนะคะนี่เห็นไหมเนี่ย สะสมไว้ กระจุกกระจิกกระจุก อันนี้ฝาหาย <laughs> สะสมไว้จนฝาหายเนาะเห็นไหม เป็นคนที่สะสมชอบสะสม ไม่ค่อยชอบใช้เนาะมัน บางอันก็แตกแบบก็มีนะ หลายขวดแตก สวยๆด้วยขวด นี่ชอบขวดไง ไม่ค่อยชอบใช้น้ำหอม นี่ขวดเนี้ย นี่เดี๋ยวนิดหน่อย อุ้ยผ้าร่วง อันนี้สีทอง อันนี้ เห็นน่ารักเนาะ ขวดน่ารักไง อันนี้เก็บไว้จนแบบฝุ่น เคอะหมดเนี่ย มีหลายอย่าง เลอะหมดอะฝุ่นเคอะหมด อัน อัน อันนี้ยัง ยัง ยังอยู่เนี่ยแม่ กิน กินก็พอใช้ได้นะ เดี๋ยวลองดมดมกินกัน กินก็พอใช้ได้นะ แต่ แต่ไม่ได้ใช้เนาะ เราไม่ได้ใช้ไง เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยใช้น้ำหอม บางทีเห็น บางทีเห็นขวดไง เรา เราจะซื้อเน้น เน้น เน้น เน้นที่ขวด <laughs> เนาะ เน้นที่หน้าตาขวดอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย น่ารักเห็นไหมเนี่ย เนาะ เห็นแล้วมันถูกใจอะไรเงี้ยก็เอา ซื้อมาไว้ ดูเล่น เอาขวดไง ดูค่ะ <coughs> ส่วนมากจะเน้นที่ขวดมากกว่า ขวดอย่างเงี้ยเห็นมันน่ารักน่ารัก อันนี้ก็ อันนี้ก็แห้งไปแล้วเหลือหน่อยนึงเนี่ย อันนี้ เนี่ยไม่ได้ กิน นี่กิน อันนี้กินหวานนะเนี่ย เขาติดขวดอยู่หน่อยนึงเนี่ย เห็นไหมหวาน อันนี้เนี่ย อันนี้ออกัส กลิ่นออกัส อันนี้อะไรเรียวมี เป็นนักนักสะสมน้ำหอม <laughs> ค่ะเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ เพื่อนค่ะ ขอบคุณมากๆก็ <coughs> ไม่มีอะไรมาคุยเล่นกันเนาะ ไม่รู้ถ่ายอะไรก็ลองเอาเอาของสะสมให้ดูเนาะ ของสะสม
บอกแม่มันอยู่ตรงไหนอุ้ย
เดี๋ยวนะคะ ค่ะค่ะดูนู้นค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะนี่ ของสะสม ค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ